ผู้หญิงต้องมีคุณสมบัติสามอย่างนี้ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งหนึ่งครับ คุณสมบัติประเภท social proof ครับผู้ชายเป็นเพศที่คิดเยอะครับนะครับมีความละเอียดไตร่ตรองนะครับเพราะใช้สมองอารมณ์และสมองเหตุผลมาเวทน้ำหนักครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะตัดสินใจทุกครั้งออกมาดีกว่าผู้หญิงนะครับไม่เกี่ยวกันแต่ว่ามันเป็นนิสัยของ logic ตรรกะคิดเยอะ ถ้าคนรอบตัวของ ของเขาเองบอกว่าเราเป็นคนไม่ดี ผู้ชายจะมีแนวโน้มเชื่อครับ และผู้ชายมีแนวโน้มเชื่อคนนอกบ้านมากกว่าคนในบ้าน ถ้าคุณสังเกตคุณลองสังเกตคนในครอบครัวคุณพ่อของเราคุณปู่ของเราต่างๆพวกนี้ครับ เขาจะมีแนวโน้มเชื่อคนนอกบ้านมากกว่าคนในบ้านครับ เพราะผู้ชายมีนิสัยอิงกับหลักการของ social proof ครับ ถ้าผู้หญิง ทำให้คนรอบตัวของเขาชอบเราไม่ได้ นั่นคือเหตุผลแรกๆเลยที่ผู้ชายจะไม่เสียดายเราครับเพราะอะไรครับมันมันไม่มีใครคอยย้ำเตือนเขาไงครับว่าเฮ้ยแกทิ้งไปทำไมวะเขาดีจะตายนู่นนี่นั่นต่างๆพวกนี้ครับ ผู้ชายหนึ่งเขาจะอิงกับ social proof ครับสองครับผู้หญิงประเภทที่ทำให้เขารู้สึกว่าเราคำนึงถึงผลประโยชน์ของเขาเป็นลำดับแรกเช่นเราทานอาหารก่อนนะครับแล้วผู้ชายเฮ้ยนะครับทำไมคุณทานข้าวก่อนไม่รอผมเลยนู่นนี่นั่นต่างๆคุณต้องพลิกคำโดยการบอกว่า เปล่าหรอกที่ฉันรีบทานก่อนคุณอะเพราะเดี๋ยวฉันจะไปชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ให้กับคุณเดี๋ยวฉันจะไปตากผ้าให้คุณเดี๋ยวฉันจะไปทำหนึ่งสองสามให้กับคุณคือคุณพลิกความผิดให้เป็นผลประโยชน์ของเขาเอง ผู้ชายจะเสียดายคนประเภทนี้ครับ เพราะผู้ชายใช้สมอง reptilian brain คือสมองสัญชาตญาณเนี่ยมากกว่าผู้หญิงครับเวลาคุณพลิกคำแบบนี้เอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะรีบไป ทำนู่นนี่นั่นให้กับคุณต่างๆพวกนี้แทนที่เขาจะเห็นคุณผิดเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าทำไมคุณเป็น นางฟ้านะครับแม่พระนี่คือสิ่งที่ฉันต้องโทษ เทิดทูนนะครับไม่ใช่โทษทูนเทิดทูน นะครับ นี่คือผู้หญิงประเภทที่สองครับผู้หญิงประเภทที่สามนะครับที่ผู้ชายจะเสียดายเป็นผู้หญิงที่ รู้จักวิธีการพูดครับ นะครับผู้หญิงบางคนที่เป็นมือที่สามไม่ได้สวยเลยนะครับคอร์สสั่งจิตมือที่สามมีนักเรียนเรียนมากกว่า สามพัน คน ครูคมก็โคตรตกใจเลยนะครับว่าเฮ้ย ทำไมผู้ชายเลือกที่จะไปมีมือที่สามคนนั้นมันไม่สวยด้วยนะแต่คนเป็นหลวงสวยด้วยนะ สิ่งที่มันตัดสินได้อย่างชัดเจนเลย คือมือที่สามแม้ว่าหน้าตาไม่สวย แต่พูดเป็น ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อฉลาดเหลือวาจาปีชาจารย์ครับนะครับแล้วเรื่องนี้มันสอนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอ่ะผู้หญิงพูดเป็น คือผู้หญิงครองใจคน ผู้หญิงพูดไม่เป็น ต่อให้สวยขนาดไหนรวยขนาดไหน ก็โดนทิ้งไม่เห็นหรือครับสถานการณ์เดียวกันเวลาใช้คำพูดต่างๆพวกนี้ครับเดี๋ยวอันนี้อยู่ในคอร์สสั่งจิตผู้ชายด้วยครับนะครับคือคุณจะเป็นผู้หญิงที่ เป็น winner ไม่ใช่ loser ครับ